รุ่นใหม่ล่าสุดครับ แมวบ้าตกปลา แมวบ้านะครับ มีโลโก้เลยนะ <laughs> ไอตัวนี้เป็นตัว test ครับ ยังทำสีมาไม่ค่อยดีนะ ยังไม่ได้เคลือบเลยด้วย ชื่อว่าแมนชู แมนชูครับ ยาว 12 เซน 13 เซน เดี๋ยวให้ดู action อีกครั้งหนึ่ง action จะเป็นแบบ S ค่อนข้างจะ S แรงเลยแหละ จะจมช้ากว่าจมแนวขนานครับ จมแนวขนานต่างกับ Snowshoe Snowshoe จะจมแนวดิ่งเอาหัวปักลงครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ <coughs> แอคจะต่างกับ Snowshoe Snowshoe จะดุกดิกดุกดิก ส่วนตัวนี้จะโยกกว้าง ถ้าเกิดแบบสาย ยาวๆจะยิ่งกว้างครับ เก็บสายจะรู้เลยว่า เหยื่อสายอยู่ เพราะเหยื่อสายค่อนข้างแรง เพราะว่าถ้าเกิด S ของ Snowshoe มันจะ สายสั้นกว่า แต่เร็วกว่า เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห กู เฮ้ยเอาถ่าย ตัวอะไรครับเนี่ย ปลานิลเปล่าโอ้
ใช้เหยื่อเดิมๆครับ
ไหน ไหน